ต่อไปขอเชิญคุณเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสาน ราชบูรณะพรรคประชาชนครับก่อนอื่นเลยครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนในพื้นที่ของผมนะครับได้กล่าว ขอบคุณนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารข้าราชการ แล้วก็อาสาสมัครที่ทำงานอยู่ที่ชายแดนนะครับรวมถึงเหตุภัยน้ำท่วมต่างๆที่เกิดในประเทศเราด้วยนะครับประเทศนี้ติดหนี้บุญคุณท่านอย่างยิ่งครับ แล้วผมอยากจะฝากนะครับให้ทุกท่านนะครับที่อยู่แนวหลังนะผมว่าไม่มีสิ่งที่จะดีไปกว่าการที่เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ วันนี้ก็เช่นกันครับผมขอทำหน้าที่ของผมโดยนำความเดือดร้อนของประชาชนมาหารือกับท่านประธาน3เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกครับสไลด์ขึ้นได้เลยครับผมได้ลงพื้นที่นะครับไปที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับ ชุมชนรวมน้ำใจเขต ราชบูรณะแขวงบางปะกอกนะครับซึ่งตอนนี้ครับมีแอร์ติดแล้วครับท่านประธานแต่น่าเศร้ามากเลยครับค่าไฟก็พอมีครับแต่เชื่อไหมครับว่าแอร์ที่มีคนมาติดให้เนี่ย ไฟไม่สามารถรับได้เนาะก็อยากฝากทางกทมนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้าไปเปลี่ยนระบบไฟให้มันมีการรองรับการใช้ วัตต์ที่มันมากขึ้นด้วยครับเรื่องที่2ครับเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาคาราคาซังของกรุงเทพมหานครมากครับการใช้พื้นที่ถนนข้างทางที่ สุดท้ายเป็นที่สาธารณะครับไปมาก็กลายเป็นที่ของคนนั้นไปเลยก็มีปัญหาการเอารถเสียมาจอดบ้างนะครับบนถนนลาดหญ้าเขตคลองสานซึ่งเราจะเห็นได้เลยครับว่าเป็นอู่นะผมก็ไม่อะไรหรอกครับเขาประชาชนทำมาหากินไม่อยากไปขัดครับแต่ถ้าจะทำกันอย่างนี้ก็เก็บค่าเช่าข้างถนนเลยไหมครับเพราะเป็นที่ของทุกคนแล้วก็ อยากถามว่ากทมเอาไงกันแน่ครับจะเก็บค่าที่จอดรถข้างทางไปเลยไหมให้เป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าต่อไปใครจะมีรถเนี่ยก็ต้องแสดงว่ามีที่จอดรถเหมือนประเทศญี่ปุ่นไหมไม่งั้นก็จะทะเลาะกันยิงกันตายกันอย่างนี้ครับในกทมครับเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานผมได้ไปคุยกับเฮียณพลครับซึ่งจริงๆแล้วแกก็เป็นนักอุตสาหการนะครับอยู่ในเขตราชบูรณะครับทำผลิตภัณฑ์พลาสติกอะไรมากมายเนี่ยตอนนี้โดนตีตลาดจากสินค้าจีนครับแกก็ร้องเรียนมาครับว่าถ้าไม่แก้ตอนนี้หรืออาจจะแก้ไม่ทันเสียด้วยซ้ำครับว่าอุตสาหกรรมไทยกำลังจะตายหมดจากการที่สินค้าจีนทะลักเข้ามาอยากให้มีการปรับกฎหมายให้มี local content หรือใช้ของในประเทศไม่งั้นอุตสาหกรรมไทยจะตายและไม่สามารถกลับมาอีกได้ครับเราจะแพ้สงครามเศรษฐกิจโดยละเลยสงครามเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ได้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ